สวัสดีค่ะ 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 คิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเอา บรรยากาศภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้ท้องฟ้าดูสวยงดงดงามนะคะ วันนี้ เห็นไหมคะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่น่าเดินเดินเที่ยวนะคะ เดี๋ยวให้อ่า ทุกๆคนได้รับชมบรรยากาศตอนนี้นะคะ เพราะว่า หลายครั้งที่มีฝนนะคะ เราก็ไม่สามารถออกมาเอาบรรยากาศแบบอ่าสวยสดงดงามให้ เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่มีอากาศดูแล้วสวยสดงดงามนะคะ แต่ว่า อากาศเริ่มเย็นนะคะ ถึงจะมีแดดแต่ก็ อ่า มีลมนะคะ มีลมที่ว่า อ่าอากาศเย็นนะคะ แต่ เราก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย เพราะว่า ถึงจะอากาศแบบนี้ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะ อ่าใส่เสื้อแบบ อ่า เราต้องดูแลตัวเองนะคะ พูดง่ายๆนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สวยสดงดงามนะคะ วันนี้ก็อ่าออกเดิน อ่า ชมบรรยากาศนะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สวยสดงดงามนะคะ วันนี้เราก็ดีใจที่ได้ออกนะคะ เพราะว่า เราจะมาชมที่เด็กๆเล่นกันนั่นเองที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าเราจะเดินผ่านตลาดนะคะ เราก็จะแวะที่ตรงนี้ให้เพื่อนๆรับชมนะคะ นี่ก็เป็นโรงเรียนนะคะที่มีทั้งเด็กประมาณสัก เจ็ดแปดขวบนะคะ จนถึงสิบสี่สิบห้านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอ้โห เพื่อนๆเอ้ย ถึงจะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราก็จะมาชมดอกไม้ที่สวยงามนะคะ คล้ายๆกับดอกหญ้านะคะเพื่อนๆ แต่ดูความสวยงาม อือหือ อะไรจะขนาดนี้ โอ้ย ดู ดูสิคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ก็ติดกับ อ่า ริม ริมน้ำนะคะ ที่ ที่น้องเป็ดน้องห่านมาเล่นก็ อ่า ถึงสวนนี้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สวยสดงดงามนะคะ ก็ เอาบรรยากาศแบบสบายๆมาให้เพื่อนๆรับชมนะคะ นี่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ ที่ชอบนะคะ นี่ก็เห็นไหมคะ สวยสดงดงาม นี่อยู่ในกลางเมืองนะคะ แต่มีธรรมชาติแบบนี้นะคะ หาดูได้ยากนะคะ ก็เราไม่ต้องไปหาไกลนะคะ ความสุขนะคะ เรามาหาจุดตรงนี้เองนะคะ วันนี้ก็ เราก็ได้มา ได้รับชมอะไรที่สวยสดงดงามนะคะ ดูความสวยนะคะ อือหือ สวยจริงๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ โอ้โห เป็นดอกสี สีม่วงนะคะ ดอกสีม่วงนะคะ สีม่วงอ่อนๆนะคะ มันเข้ากับบรรยากาศนะคะ โอ้โห คนเราเนี่ยจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะ มันต้องหาจุดที่ดูแล้วมีความสดชื่นนะคะ มันจะเป็นบรรยากาศที่ดูแล้วเราก็มีความสุขไปด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นท้องฟ้าที่สวยสดงดงามอีกนะคะ วันนี้ก็ รับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีฝนนะคะ วันนี้ รับรองนะคะ นี่ก็เป็น ทุ่งหญ้าข้างบ้านนั่นเองนะคะ ก็ เราก็เป็นคนที่ชอบแบบธรรมชาตินะคะ ชอบแบบธรรมชาติ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศสวยสดงดงามนะคะ อือหือ วันนี้เป็นบรรยากาศที่ไม่ร้อนนะคะ ชอบมากเลยบรรยากาศวันนี้ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นอะไรที่น่า อ่า สดชื่นนะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็ที่ได้ยินเสียงนะคะ บรรยากาศสวยงดงามมากนะคะ ที่ได้ยินเสียงนี่คือรถทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่คือรถทำความสะอาดนะคะ ถนนนะคะ เขาจะแบบว่า ทุกอย่างเนี่ยแบบ อ่า ที่นี่นะคะ วันเว้นวันนะคะ ทำความสะอาดถนนนะคะ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเพื่อนๆได้ดูนะคะ เพอร์เฟกต์มากนะคะที่นี่นะคะ เราไม่สามารถ อ่า เดินกวาดตามที่ ที่ถนนได้นะคะ แต่ที่นี่นะคะ เขาจะมีการ อ่า ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะซูมมาใกล้ๆนะคะ แบบว่า เพอร์เฟกต์มากนะคะที่นี่ แล้วทำไมถนนก็ถึงสะอาด เพราะเขาทำแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่ให้เพื่อนๆรับชมนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ว้าว เห็นไหมคะ แล้วเขาจะเก็บกวาดไปเลยนะคะ โอ้โห เนี่ย เห็นไหมคะ โอ้ เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ อาจจะเสียงดังนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ได้ได้รับชมนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย มันจะสะอาดไปเลยนะคะ มันจะถูพื้นไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือ อ่า การทำความสะอาดของรถนะคะ จะไม่ต้องใช้แรงงานคนนะคะ แค่ใช้คนขับก็โอเคแล้วนะคะ นี่คือ การที่เราอยู่ต่างประเทศแล้วอะไรจะเพอร์เฟกต์ขนาดนี้นะคะ ก็เป็นอะไรดูแล้วแบบว่าเสียงดังนะคะ เสียงดังแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่คือการที่ เอ่อ ความสวยงามของ อ่า ต่างประเทศนะคะ คือมีระเบียบเรียบร้อย ความสะอาดต้องมาอันดับหนึ่งนะคะ ก็เราก็ดีใจนะคะที่ โซนที่เราอยู่เนี่ยเป็น เป็นอะไรนะคะ เป็นพื้นที่ที่สวยงามนะคะ ก็เราก็ปลาบปลื้มนะคะ เพราะแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละที่จะไม่ เห็นไหมคะ วันนี้ก็ออกเดินนะคะ ออกชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศสบายๆนะคะ ก็เห็นไหมคะ ท้องฟ้าก็สวยสดงดงามนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะ ให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศสวยๆนะคะ